นะพี่น้องสวัสดีครับผมปลาเริ่มกระโดดอีกแล้วพามานั่งดูปลากระโดดครับ ก็อยู่ สะพานหลวงปู่หงเช่นเคยครับทุ่งมนปราสาทสุรินทร์
น้ำเยอะ ลูกแต่ เข้า
หมายตรงที่น้ำแหลมๆนะครับ
เรื่องอาจนตาย
เดี๋ยวรอดูนะครับเขาบอกว่าวันนี้มันขึ้นเยอะผิดปกติ
มันลั่นมีเลย
ตัวใหญ่ด้วยครับ <laughs> แต่วานไม่ถูก อาจจะเป็นกับจังหวะด้วยมั้งครับ ตั้งระดับน้ำยังไม่ถูกครับ
ไปมาคอหมูข้อมือ
เอา พามาดูปลากระโดดครับช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดวันนี้โอ้
อะไรนู่นนะ
ช็อตเด็ดคลิปนี้นะครับมาดูครับฝายหลวงปู่หงเช่นเคยนะครับปลามีตัวใหญ่ๆรอบนี้ อยู่บ้านทุ่งมนครับตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทสุรินทร์ เราลุ้นครับว่าช็อตเด็ดจะเด็ดจริงไหมปลาเริ่มมาแล้วครับ ตัวใหญ่ๆโอ้โอ้
เอามัน
ตัวใหญ่บางซูม
ไปแต่ว่ามันไม่มีน้ำ
ดูครับดูครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ได้เวลาแล้วครับ ช่วงเช้าๆนี่แหละประมาณสัก2 โมงเช้า
เราเลย
โอ้ตะเลิดเด้อตะเลิดโอ้โห
แน่ หลุดโค้งหลุดโค้ง
มาเร็ว หลุดครับหลุดโค้งมาเร็วเกินแหกโค้งครับ ผ่าไฟแดงมั้งเมื่อกี้นะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ โอ้โห โอ้พายุปลาโอ้โห
การปลา
เยอะมากเยอะมากโอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ ปล่อยเลยปล่อยมันกระโดดนานๆ โอ้โห โอ้โอ้
แต้มตัวที่เลย
โอ้โอ้เยอะมากโอ้ โอ้เยอะมากโอ้เยอะมาก
เฮ้ย
โอ้ โอ้เอาละครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไอ้จวด ว่าเป็นยังไงครับ
เอามาม่วงที่นี่นะ เรื่องนะ
โอ้ใส่หัวอีกแล้ว มีใส่หัวด้วยครับ ว้าวุ่นเลยครับปวดหัวเลยครับปลาหลอกแบบนี้ หาย
ไอเราก็เห็นปลาเยอะซะด้วย แต่วานไปไม่ถูกปลาทีนี้ว้าวุ่น
ปลามันก็เยอะซะด้วยบานไปไม่ถูกนะว้าวุ่นเลยครับ โอ้โอ้พอได้ว้าวุ่นอยู่
เรายับครับ มีปลาหมอด้วยเรายับเลยมาเลย
ยังไม่ถึงคิวพูดได้อยู่ครับว้าวุ่นเฮ้ยพอถึงคิวตัวเองเดี๋ยวรู้สึก
เมื่อกี้เอง
ปลามาเซลซ่า
ได้ปลาถึง 10อ่ะปลาขึ้นเป็นร้อยอ่ะได้ปลาถึง10อ่ะ
พี่น้องก็เพิ่งมาครับวะ มันมากปลา เอาเริ่มมาอีกแล้วครับเริ่มมาอีกแล้วครับโอ้รอบนี้ โอ้ดูขึ้นมาดูขึ้นมา มาเร็วครับมาเร็วมากครับ เอาขึ้นไปเตลิดแล้วมั้ง
แล้วบูชี ไม่เป็นไร
ลองหวานตอนที่มันขึ้นน้อยๆดู
ไม่จำพูดลอง
ตอนมันกระโดดเยอะเราหวานไม่ถูกมัน
มือ
เตรียมความพร้อมรอแล้วครับ มัดแหกับมือให้ดีๆครับ มัดล็อกเลยครับมัดล็อก เมื่อกี้มาฝูงใหญ่เลยครับชุดใหญ่เลย โอ้มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาละครับ ได้ปลาตกใจคนถ่ายครับโอ้ ครับ เซลซ่าจริงๆว้าวุ่นกันไปเลยครับพี่น้องโอ้เอาละครับมา เราดูครับคนวานจะว้าวุ่นไหมครับวันนี้ โอ้โอ้มากันเยอะจริงครับ โอ้โหเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ นะครับจากเหนือสู่ใต้นะครับตอนนี้อพยพไปแล้วครับจากภาคเหนือไปภาคใต้ครับ โอ้โหโอ้โห
ไปน่าจะเป็นปลาแซลมอนเนาะ
ดู โอ้ อันนี้ไม่ใช่ไซมอนนะครับ
โอ้เราราคา
โอ้โอ้โอ้ เยอะมากเยอะมาก จริงใจเลยครับ
แล้ว
ใส่มีชนกันบ้างแหละเยอะขนาดนี้ สงสัยมีชนกันบ้างครับดูโอ้
ไอ้เด็ก
โอ้ โอ้โอ้เอา ดูตะเลิดไปถึงดูแล้วครับ โอ้แรงดีแรงดีครับ อ้าวโอ้โหอยู่ตรงมุมแหลมๆอ่ะโอ้ โอ้ยโอ้ย
บอลนะพี่เนาะ ฮะ
โอ้ยโอ้เยอะมากเยอะมากโอ้
ลืมชื่อแค่เรียบร้อย
โอ้เอาละครับเยอะจริงๆโอ้ ยิ่งเชียร์ยิ่งมันยิ่งเชียร์ยิ่งมาอีก
แล้วเอาเวียดแต่ติดกันพลาจบเลี้ยง
แล้วปล่อยให้ตายใจก่อนครับ <laughs> ให้ตายใจไปโอ้นี่มันเริ่มเข้าฝั่งแล้วครับ
โอ้เสียวิ่ง
เริ่มมาเยอะแล้วไม่มีวานซ้อนบอก โอ้นี่เริ่มมาข้างแล้วเริ่มมาข้างแล้ว ออกข้างแล้วมาแล้วครับนี่แหละของแท้ของแท้ เอา กระจายครับมันกระจายไปทั่วโอ้ยโอ้ย
รถเลย
โอ้ยดูเยอะมากเยอะมาก
เวโมรถเลยตู้เวียน้ำตั้งแต่เนี่ยพอเวโมรถเลยไตรซารถเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่โมลีแกเนี่ย
ปึ๊บ อุ้ย
เดี๋ยวมันรายยังไปเดิม
โอ้ย
เวโมปั๊บเวโตเลย
แต่มันแน่ว่าพี่เส้นโลนี้ จะจืดมันได้มาแน่เลย
เอา เยอะมากครับเยอะมากครับ รอดูครับเขาจะตัดสินใจหวานตอนไหนนะครับ
ป่าพูดโลเนาะ
โอ้โอ้เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาแล้วครับตัดสินใจแล้วครับ มาจวดเด้อดูพี่โดนยะ น่าจะ วาวุ่นอีกแล้วครับ นิ่งเลยครับนิ่ง
เดี๋ยวต้องเมียนาก็เบีย
ยังไม่โดนครับ
ต้องที่มือเนอะเพื่อนมารูปกาวไฟเลยปุ๊บ ต้องเลยเปล่าละพิษมาร้องเลยนะ
คิดว่าน่าจะ ดูครับพี่น้อง 4-5 ตัวเองโอ้ย
บอมมาเนาะมือตะบอมมาเนาะพี่อุ้ยคุกเล็ดอะไรนะ
ที่น่าเสียดายครับเอาไหมเอาไหม สงสัยรอคนนี้แหละครับ เฮ้ยยนั่งดูสถานการณ์นานแล้ว
ไม่กล้าพูดเลยวันนี้ ร้องเฮได้ปลาหนึ่งตัว
เตรียมตัวเลยเตรียมแหเลย
น้องโดนร้อน
กระโดดตัวหนึ่งมาเลย ฟันธง เอาแล้วเชียร์ขึ้นครับเชียร์ขึ้นครับเอ้ย อันนี้เชียร์ขึ้นครับ หนุ่มแล้วหนุ่มแล้วเชียร์ขึ้นครับ สักครู่สักครู่ครับ เอาแล้วครับเห็นกระโดดตัวสองตัวใส่เลยใส่เลยจวดเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า เหมือนจะเข้าท่าครับ โอ้ เข้าท่าเข้าท่าไหนไม่รู้ครับ <laughs> ดูทรงดูทรงดูทรงแล้ว เอา5-6 ตัวอยู่ครับ ยังไม่ใช่วันของเรา ยังไม่ใช่วันของเรา จะนั่งวิเคราะห์ตั้งนาน
เอ้ยูแล้วเราเนี่ยนะ
<laughs> วันช้าวันเร็วก็โดนแค่นี้เลย เอาแก้เกมใหม่แก้เกมใหม่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับเริ่มอีกแล้ว มาดูรอบนี้ครับ รอบนี้จะหวานแบบแพ็คคู่ครับแพ็คคู่ หวานซ้ำคนหนึ่งข้างล่างด้วยครับรู้แนวแล้วรู้แนวแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้เยอะมากเยอะมาก โอ้ ซิวอ้าวล้วนๆเลยครับ เร็ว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 โอ้โหโอ้โห โอ้ เยอะมากเยอะมาก เอาละครับเอาละครับรอบนี้จะเป็นยังไง ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยครับโอ้ยขึ้น อ๋อ เขาวางแผนใหม่นะครับ วางจำด้านล่าง แล้วก็ตรงนี้ครับ รอบแรกๆยังไม่ถูก มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เอา ยังนะครับยังนะครับ ยังชั่งใจอยู่ครับ
เรา
เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ เราต้องร้อยเราต้องร้อย โอ้โหดูขึ้นมาโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาดูทางนู้นทางนู้นทางนู้นว้าย จวด เอา ทางนี้บ้างโอ้โหดูครับ เยอะมากเยอะมากโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันแล้วมั้ง
ระดับที่โหด
ยังครับยังไม่เอายังไม่เอาทางนู้นทางนู้น ซูมก่อนซูมก่อนซูมก่อนปึ๊บ เอาเข้าอยู่ครับแต่ไม่เยอะไม่เยอะ เดี๋ยวดูทางนี้บ้างโอ้โหโอ้โห โอ้ฮ่าฮ่า เอายังไงตัดสินใจยังไง ยัง นะอาศัยประสบการณ์เยอะครับ เก๋าเกมยังไม่ตื่นครับ ยังไม่ตื่นครับไม่ตื่นแค่นี้นิ่งนิ่ง <laughs> ผ่านมาทุกปีรู้ทางแล้วเดี๋ยวดูครับ ยังเชิงอยู่
รอโมรอโมเออ
โอ้โหโอ้โหเอาอีกแล้วครับ <laughs> เอา รอบนี้เยอะมากเอาแล้วครับตัดสินใจแล้วครับโอ้โหโอ้ยจวดไปจวด <laughs> โอ้โดนแซวซ่าอยู่โอ้น่าจะ เอาข้างบนบอกไม่โดน ดูข้างล่างครับดูข้างล่าง ฮึบฮึบ มาประสบการณ์จะช่วยได้ไหมพี่น้องประสบการณ์ ฮึบฮึบ เอ้ยเราจะปะหมอ <laughs> ปลาซิวอาได้อยู่หน่อยหนึ่ง
กรันมันกรัน
พอได้พอได้ ดูแหซ้ำแหสำรอง ซิวอ้าว 10-20 ตัวได้อยู่ครับ
ยายแบบนี้ ผมดู
มา แหสำรองแหสำรอง ต้องมีโดนบ้างแหละครับ ปลาเยอะขนาดนี้
เรามีค่อยมองเนี่ย เรามีเรา
มา คนซ้ำคนซ้ำ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ สุมยุ่ง สุมยุ่ง โอ้โอ้ พอได้พอได้
เรื่องนางโล
ซิวอ้าวล้วนๆเลยครับซิวอ้าวล้วนๆ เอา รอรอบต่อไปครับ เริ่มเดาทางถูกแล้ว อ้าวสายแบกมาแล้วครับโน่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับรอบนี้มากันอีกแล้ว เริ่มแล้วครับโอ้โหเยอะมากเยอะมากโอ้ โห กองทัพปลา กองทัพปลาเยอะมากเยอะมากมาแล้วมาแล้วจวดเอาแล้วแล้วแล้วจวด เอา โอ้โดนดู
พี่น้องจมน้ำคุณนี่
มา ยังไงครับ พอได้ลุ้นไหมแล้วเป็นไงแล้วส่งซิโอ้ใส่หัวเลยครับใส่หัว โอ้
มันระเบิดได้ไปอ่ะ มันระเบิดได้อ่ะ
มันไม่เข้าครับทางนู้นทางนู้น
เอ๊ะ ไปมาระเบิดได้อ่ะ
มาแล้วลบแล้วลบแล้วลบ
โอ้ยเนาะ
ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม
เราเนาะ
โอ้
ปั๊มเลือดเราเด็ด
เต็ม
รอบ
ดูข้างล่างดูข้างล่าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บอกเลยได้เลยได้เลย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เดาทางปลาถูกแล้วครับ
เราทำเราถ่ายรูปก่อนเลย
เดาถูกทางแล้วครับเราไปโอ้โห ตรับผมลง แผนสำรองถูกต้องครับ คนซ้ำแน่นน่ะคนซ้ำแน่นน่ะ อ๋อตัวรอราซ้ำ
โอ้มือหนึ่งฝั่งโน้น
อ๋อ
ผมลอยได้
ตามคิวตามคิว ตามคิวครับแต่ว่าแล้วเขาไปวานเอาตรงนี้ พี่แกก็วานตามคิวนะครับ
ใจสู้น้อย
รู้สูตรรู้สูตรแล้ว แน่นครับแน่น เริ่มอีกแล้วครับเริ่มอีกแล้วครับ พักไม่นานครับพักประมาณ10 กว่านาทีครับเริ่มอีกแล้ว โอ้โห มา รอบนี้มีซ้ำไหมมีซ้ำไหม ไม่มีคนซ้ำครับ
มีซ้ำเขารัดเอาแล้ว
โอ้โหนี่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 เราฟังโอ้ยโอ้โห โอ้พี่น้องโอ้โหโอ้โห ดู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  ดูดูขึ้นมาเราข้างนี่โอ้ ดูดูตรงกลางโอ้เยอะมากเยอะมากโอ้ โอ้ โอ้เยอะมากเยอะมากโอ้ยจวด โอ้โห ผ่านแล้วยังดูเต็มเลยครับโอ้โอ้ โอ้เป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะผลประกอบการพี่น้อง
โอ้ทางจบปลาใจ ทางจบปลากินใจรวมเครื่องยาง
เยอะมากโน้เจ้าแล้วไม่ลือ
อะไรนะ
เป็นไงเป็นไง ส่งซิกหน่อยส่งซิกหน่อย โอ้โหใส่หัวใส่หัว ต้องมีโดนบ้างเลยนะ
ลองเลยลองเรา
หนัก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 
เก่งเรา
ค่อยๆมาแล้วครับค่อยๆมาแล้วเออ เออ เออ
คุยเราต้องสู้ด้วย
เรื่อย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 แน่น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  เอา
เล่นก็ไปเที่ยวนอนลง
นู่นนู่นนู่น เก็บเก็บเก็บ
ติดเชิงสมาร์ท
ได้เชิญบ้านเลยนะ
รู้แนวรู้แนวแล้วรู้เชิงแล้วรู้เชิงแล้ว
รู้ติดเชิงเลยนะ
กว่าจะตั้งลำได้ ตอนแรกๆหวานไม่ถูกครับ
มาเอาแต่เองนั่นจบแต่เลย
กระโดดอย่างนี้เลยแต่หวานไม่ถูก
จบเมื่อกี้เรียนด้วยมันลิ้นเกด้วยรถจบอ่ะสบายโน่เลย
นี่เป็นช่วงช็อตเด็ดครับเป็นช่วงช็อตเด็ด
รู้ได้ที่อะไรเบี้ยที่เลยโน่แต่นี่เลย
เต็มคาราเบล
เดี๋ยวดูเลยพอดู ได้ตรงนี้ไอ้ไตรเจ้าโตแล้วรู้งูเลยมัน
รอบนี้มันมาขึ้นอยู่ตรงข้างๆนี้เลย
เราต้องเรา
ปกติมันขึ้นอยู่นู่นรอบนี้มาขึ้นอยู่ตรงนี้
อันว่าไปที่นี่
มันมากครับมันมากครับขึ้นเยอะมาก เอาละครับเอาละครับเริ่มมาอีกแล้ว ประมาณ10 นาทีครับ เริ่มมาให้เห็นอีกแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ คลื่นขึ้นมาเลย อ้าว โดดไปเลยโดดให้หนำใจไปก่อนคนหวานยังไม่พร้อม <laughs> คนหวานยังไม่พร้อมโดดไปเลย โอ้ เซลซะเซลซะ แล้วนี่โดดอีกโดดอีก ดูขึ้นเยอะมากเลย เซลซะครับเซลซะ คุณวานพร้อมแล้ว จับแหรอแล้วครับ เออเออเออ เออเออ เออเออ เออ เออพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> จวด โอ้ยังโดนซ้ำเลยนี่ มา มีใครโดนไหมครับ ว่ารู้เนี่ยโอ้มีตัวใหญ่ๆครับ แต่ปลาอีไทยเลยครับปลาอีไทย เอาสลับกันหรือเปล่าครับรอบนี้ข้างบนจะถูกหรือเปล่า โอ้โหเห็นขาวๆแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> เห็นขาวๆแล้วมันมีตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้โห โอ้ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มพี่น้อง อ๋อ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ โอ้ สมกับการรอคอย เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับมีตัวใหญ่ๆนะครับ
อ๋ออันนี้ มาแล้วเลย เอาทั้งเลย เอาทั้งเลย
กดก่อนครับกดก่อน อ้าวเริ่มอีกแล้วครับเริ่มอีกแล้วครับโอ้ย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 ปลามาปลาพร้อมแล้วคนพร้อมหรือยัง <laughs> ยังครับยัง รอบนี้อาจจะ3เลยครับ รอความชัวร์รอความชัวร์ลุกขึ้นแล้วครับลุกขึ้นแล้วครับ <laughs> ตั้งสติก่อนสตาร์ท <laughs> โอ้โหแน่นแน่นแน่นเยอะมากเยอะมาก โอ้ โหตัวใหญ่ๆครับรอบนี้ตัวใหญ่ๆมันมากครับปลามาเยอะมากครับวันนี้ เริ่มโดดกันอยู่ครับ โอ้มาอีกแล้วเอาย่างเอาย่าง ยังครับยังยัง ยังยังโอ้ยังอีก <laughs> ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมพร้อมหรือยัง ยังครับก็ยังไม่ขยับตัวครับ ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่รอบนี้เอาอยู่ไหมครับเอาอยู่ไหมครับไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับสามสามจวดจวดไอ้จวด <laughs> โอ้โอ้พี่โดดพี่โดดโอ้ยพี่โดดโอ้โห เอาแล้วครับ คนกลางครับคนกลางน่าลุ้นที่สุดครับ คนกลางจะตามคิวนะครับ คนกลางนี่ตามคิวนะครับส่วนข้างๆเป็นทัพเสริมครับเป็นทัพเสริมซ้ำรอซ้ำ โดนอีกครับโดน เอามา ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มดูข้างล่างดูข้างล่างข้างล่างโดนปลาตัวใหญ่โอ้ เต็ม <laughs> ได้โฮครับได้โฮ
เนี่ยจะบ้องลือโดนในเรื่องบ้องลือเดินย่อมย่อม
ตัดสินใจนานอยู่ครับ ประสบการณ์ช่วยได้เยอะครับประสบการณ์ ผ่านมาหลายปีแล้ว <laughs> เริ่มมาอีกแล้วครับเริ่มมาอีกแล้ว นี่อยู่บนต้นไม้ครับอยู่มุมสูงมากครับอยู่มุมสูงพี่น้อง เสียนแหพร้อมหรือยัง ดูครับ อยู่มุมสูงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังโอ้โหมาเยอะแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ จวดจวด โอ้ยมีโดดมีโดดครับ รอลุ้นครับ คนซ้ำคนซ้ำอยู่ด้านล่างนะครับ ลุ้นนะครับ เอาอันนี้คนใหม่นะครับคนใหม่เพิ่งมานะครับ คนใหม่เพิ่งมานะครับ ครั้งแรกคิวแรกครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้ไม่ใช่ครับวานรอบสองแล้วครับ เอวานรอบหนึ่งแล้วจำได้แล้ว พอได้พอได้ อ้าว ได้ครับแต่ไม่เยอะครับ พอได้พอได้ครับ พี่น้องนี่ครับมุมสูงครับมุมสูง ฝากทางโน้นครับมีคนซุ่มยิงครับสองคนนั่นหนึ่ง นู่นดำๆข้างบนนู่นหนึ่งครับ ดูบรรยากาศด้านบนนะครับด้านบนด้านบนพี่น้อง อยู่กับต้นไทรครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก วิวสวยมากครับบนนี้ เริ่มอีกแล้วครับเริ่มอีกแล้ว นี่ครับ ดักบนนะครับอันนี้ดักบน นี่ดักล่างครับ มีเลขบนและเลขล่างครับ <laughs> เริ่มมาอีกแล้วครับ อีกสักช็อตสุดท้ายอีกสักชาสุดท้ายครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับพร้อมแล้วครับจวดจวด แล้ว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 ว้ายจวด เอามีลุ้นครับมีลุ้น ตรงไหนโอ้โอ้ ดูด้านบนก่อนดูบนก่อน โอ้ล้างแหเฉยๆ เอา
ต้องเงียบต้องใจเด้อ
มา บน ลุ้นล่างลุ้นล่าง พอได้ครับพอได้ เรือล่างอีกผืนครับ เอามา สงสัยจะเยอะครับหนัก <laughs> หินเยอะครับข้างล่าง ฮึบ ฮึบ สงสัยต้องไปช่วยหรือเปล่าครับหนักเกิน เต็มเพลาเลย <laughs> โอเคบอกว่าโดนหนึ่ง
โอ้ยโย
ไม่รู้อะไรเลยหนึ่ง
ผม กลางเทียเธอ
พอได้นิดหน่อย พี่น้องเริ่มสายแล้วครับมันก็จะมาช้าด้วย นะครับวานก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ สนุกครับวันนี้คลิปวันนี้สนุกนะครับท่านใดดูคลิปนี้จบว่าอาจจะเวียนหัวอ้วกแตกอ้วกแตนนะครับ <laughs> นั่นผมถ่ายยังโอ้โหเวียนหัวจะอ้วกแล้วพี่น้อง แต่ก็มันครับหาอยู่หากินบ้านเราแล้วแต่วันแล้วแต่ดวงด้วยครับ วันนี้ถือว่าดวงดีครับโชคดีช่วงเช้าๆกัน เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับเผื่ออาจจะเป็นช่วงเย็นช่วงบ่ายมีอะไรสนุกๆให้ดูอีกครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ